สวัสดีค่ะ มีความเชื่อพื้นบ้านที่หลายคนคงพอได้ยินกันมาบ้าง หรือแม้กระทั่งบางคนก็ถือปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัดนะคะ นั่นคือโบราณท่านว่าห้ามหันหัวนอนไปทางทิศตะวันตก ทำไมจึงมีความเชื่อเหล่านี้เกิดขึ้นในวัฒนธรรมของไทย ความเชื่อนี้มีความเป็นมาอย่างไร วันนี้เราจะไปพูดคุยกันค่ะ
สังคมอันสงบสุขของชาวไทยตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบัน จะมีคำว่า ความเชื่อ ร่วมอยู่ในวิถีการดำเนินชีวิตเสมอ นับเป็นหลักยึดถือปฏิบัติของคนโบราณจากรุ่นสู่รุ่น ให้ได้ใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานเดียวกัน โดยแต่ละความเชื่อนั้นจะถูกแฝงด้วยหลักคำสอนและกุศโลบายอันแยบยล อย่างเช่น การไม่ตัดเล็บหรือสางผมในยามค่ำคืน เพราะจะโชคร้าย การห้ามไม่ให้ชี้รุ้งกินน้ำ เพราะนิ้วจะกุด การร้องเพลงขณะทำครัวจะได้สามีแก่ และแม้กระทั่งในเรื่องของการหลับนอน ก็มีคำโบราณท่านสอนแกมขู่ไว้ไม่น้อยทีเดียว เช่น นอนหลับในเวลาผีตากผ้าอ้อมจะไม่สบาย ห้ามนอนหงาย ฟ้าจะผ่า ห้ามนอนเสมอหรือสูงกว่าผู้ใหญ่จะเป็นกาลี และห้ามนอนเอาขาพาดหน้าต่าง ผีเหย้าผีเรือนจะชัง เป็นต้น จะเห็นได้ว่าคนโบราณนั้นให้ความสำคัญกับทิศต่างๆอยู่หลายเรื่อง โดยอาศัยเหตุแห่งชื่อทิศเป็นการตีความ จนกลายมาเป็นทิศต้องห้าม และทิศมงคล ในพุทธประวัตินั้น พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณเป็นบรมครู โดยการหันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก ดังนั้นทิศตะวันออกจึงนับเป็นทิศมงคล และทรงเสด็จดับขันธปรินิพพาน โดยหันเบื้องพระเศียรไปทางทิศเหนือ จึงมีการถือว่าทิศเหนือเป็นทิศอัปมงคลอยู่ในยุคสมัยหนึ่ง และอีกหลายความเชื่อที่ถือกันมาแต่ครั้งโบราณ โดยยังมีบุคคลอีกมากมายที่ยังถือสากันอย่างเคร่งครัดอยู่ คือเรื่องที่โบราณว่าไว้ว่าห้ามมิให้นอนหันหัวไปทางทิศตะวันตก เนื่องจากเป็นทิศของผู้วายชน เป็นทิศแห่งการจบสิ้น สิ้นสุด เป็นทิศแห่งยมโลก ภูตผีปีศาจ และผู้นอนหันหัวไปยังทิศตะวันตก ก็ถือว่าเป็นการแช่งตนเอง จะทำให้เจ็บป่วย อายุสั้น หรืออีกนัยหนึ่ง อาจเป็นการตีความจากชื่อของทิศว่า ดวงอาทิตย์ตกลับขอบฟ้าสิ้นแสงไปทางทิศนั้น ก็เปรียบได้กับชีวิตที่ตกไปตามแสงตะวันเช่นกัน และคำว่าตกนั้นก็เป็นคำที่สะกิดให้กลุ่มชนบางกลุ่มถือสาว่าเป็นคำอัปมงคล ตรงกันข้ามกับทิศเหนือและทิศตะวันออกที่มีความหมายแสดงถึงความเฟื่องฟู การกำเนิดใหม่ ความได้เปรียบเป็นต้น โดยแต่ละความเชื่อหรือข้อห้ามเก่าแก่นั้น คนโบราณท่านมักจะซ่อนกุศโลบายที่แยบยลเอาไว้ เปลี่ยนจากคำแนะนำเป็นคำขู่ที่น่ากลัว ลึกลับ ด้วยเห็นว่าน่าจะได้ผลดีกว่าในทางจิตวิทยา แต่เมื่อพิสูจน์ตามหลักความเป็นจริงแล้ว ก็ถือว่าเป็นคำสอนที่มีเหตุผลที่เหมาะควรที่จะประพฤติปฏิบัติได้ทุกยุคทุกสมัย เช่น ความเชื่อเรื่องการห้ามนอนหงายฟ้าจะผ่า หรือผีจะอำ เป็นไปด้วยเหตุผลที่ว่า เมื่อคนเรานอนหงาย ช่วงขณะหลับจะเผลอสติ ไม่รู้สึกตัว ขาดอาการสำรวม อาจทำให้มีอาการอ้าปากน้ำลายไหล เกิดเสียงที่ไม่สุภาพ โดยเฉพาะผู้หญิงในสมัยก่อนที่นิยมนุ่งผ้าถุง เมื่อกระทำอาการนอนหงาย ดูแล้วไม่สุภาพ คนโบราณจึงก่อเกิดความเชื่อ ตั้งใจขู่ให้เกิดความกลัว แล้วหันไปนอนตะแคงแทน เพื่อความสุภาพเรียบร้อยของกุลสตรีไทย แม้กระทั่งในพุทธประวัติตอนหนึ่ง เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะทรงตื่นบรรทมขึ้นกลางดึก พบกับภาพการนอนหลับของนางในทั้งหลาย ในสภาพไร้สติในปราสาทที่ประทับ เป็นเหตุแห่งความสลดสังเวช เกิดเป็นอสุภกรรมฐานในครั้งนั้น และอีกหลากหลายความเชื่อเรื่องการนอน เช่น เรื่องห้ามนอนเสมอหรือสูงกว่าผู้ใหญ่จะเป็นบาป เนื่องจากเป็นการปลูกฝังให้เด็กเคารพนบนอบผู้ใหญ่ มีสัมมาคารวะ ไม่ตีตนเสมอ แม้กระทั่งการนอนก็เช่นกัน และอีกปัจจัยหนึ่ง เนื่องจากในอดีต ชาวบ้านต้องนอนในมุ้ง ซึ่งถ้าเด็กนอนเสมอหรือสูงกว่า เด็กนั้นก็อาจจะนอนดิ้นจนหลุดออกไปนอกมุ้งได้ จึงนับว่าเป็นการคุมทิศทางการนอนให้กับเด็กไปพร้อมๆกัน และความเชื่อเรื่องห้ามนอนเอาขาพาดหน้าต่าง ผีเหย้าผีเรือนจะชัง เนื่องจากหน้าต่างของบ้านโบราณจะอยู่ต่ำ ดังนั้นเมื่อเอาเท้าพาดไปยังขอบหน้าต่าง เมื่อมีคนผ่านไปผ่านมา โดยเฉพาะหากเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ หันมาพบกับเท้าซึ่งถือเป็นอวัยวะเบื้องต่ำ ก็มองว่าเป็นการไม่สุภาพอย่างยิ่งเป็นต้น นอกเหนือจากเรื่องการนอนแล้ว ทิศในการหันหัวนอนก็มีความเชื่อและความสำคัญเช่นกัน ดังความเชื่อที่ว่าห้ามมิให้หันหัวนอนไปทางทิศตะวันตกนั้น แท้จริงแล้วมีสาเหตุมาจากอะไรกันแน่ เป็นไปได้หรือไม่ที่เหตุผลส่วนหนึ่งเกิดจากข้อเท็จจริงที่ว่า เมื่อนอนหันหัวไปทางทิศตะวันตก เท่ากับว่าหันหน้าไปทางทิศตะวันออก โดยบ้านเรือนสมัยโบราณนั้น มักเปิดหน้าต่างรับลมโดยรอบ และไม่มีม่านบัง ในยามพระอาทิตย์ขึ้น ก็จะสาดแสงเข้ามายังใบหน้า ทำให้เกิดความไม่รื่นรมในยามตื่นนอนได้ หรือแท้จริงแล้ว ในความเชื่อเรื่องห้ามนอนหันหัวไปทางทิศตะวันตกนั้น อาจจะยังมีเหตุผลอื่นอยู่อีก ที่ยังคงเป็นปริศนาแอบแฝงและซ่อนเร้น มีเพียงคนโบราณที่ล่วงรู้ เหลือไว้เพียงความเชื่อที่ได้ถ่ายทอด และสั่งสอนสู่ลูกหลานสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นเท่านั้น
อาจารย์คะคำว่าทิศในสมัยโบราณที่ยังไม่มีเครื่องมือที่เรียกว่าเข็มทิศนั้นน่ะเขากำหนดขึ้นจากอะไรคะ
คือแน่นอนเลยนะคะดูตะวัน นะคะเขากำหนด
ค่ะ
คือคนโบราณที่ทราบนะคะว่าฤดูหนาวเนี่ยตะวันอ้อมข้าว
ค่ะ
คือเขาจะมีนาข้าวใช่ไหมคะก็ตะวันก็จะอ้อมข้าว ก็หมายความว่าขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ตกทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ คือเขาจะสังเกตว่าตะวันเนี่ยขึ้นไม่เหมือนกันนะเขาดูจากตะวันก่อนแล้วก็กำหนดทิศเอาจากตะวันขึ้น
ค่ะ
เขาถึงได้ทราบไงว่าในช่วงประมาณเดือนมีนากลางปีเนี่ยตะวันจะขึ้นตรงทิศตะวันออกพอดี
ค่ะ
จากนั้นก็จะเป็นเฉียง
ทีนี้เราจะเห็นว่าใน4ภาคหรือว่า4ทิศของเราเนี่ยนะคะจะมีวัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีที่แตกต่างกันออกไปเนี่ยอันนี้ทิศเป็นตัวกำหนดหรือเปล่าคะ
ทิศไม่ได้เป็นตัวกำหนดนะคะ คืออาจจะเป็นสภาพแวดล้อมนะคะถ้าเราสังเกตดูเนี่ยตั้งแต่แผนที่โลก
ค่ะ
แผนที่ประเทศจีน แผนที่ประเทศไทยเนี่ย ภูเขาสูงจะอยู่ทางด้านทิศเหนือตะวันตกเฉียงเหนือตะวันตกตามลำดับนะคะ
ค่ะ
ก็จะมี ชนเผ่ากลุ่มแบบหนึ่งนะคะ ติดทะเลก็แบบหนึ่งนะ ที่ราบก็แบบหนึ่ง เขาก็จะมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไป น่าจะเป็นตามสภาพแวดล้อมภูมิศาสตร์มากกว่าจะเป็นด้วยเหตุแห่งทิศนะคะ แต่ถ้าถามในหลักของวิชาหนึ่งนะคะในเรื่องของว่าด้วยทำเลเนี่ย
ค่ะ
ทิศก็มีส่วนบ้างนะคะแต่ว่า องค์ประกอบหลายๆอย่างเนี่ยมันประกอบกันนะคะ
ทีนี้ในศาสนาพุทธที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้เรื่องสิงคาลกะสูตรนะคะถึงเรื่องทิศทั้ง6เนี่ยทิศทั้ง6เนี่ยคืออะไรคะอาจารย์
อันนี้เรื่องราวมีความเป็นมานะคะว่าสมัยหนึ่งที่พุทธองค์เสด็จออกจากราชคฤห์ ก็ไปพบมานพหนึ่งผู้หนึ่งนะคะชื่อสิงคาลกะ สิงคาลกะนี่เขากำลังไหว้ทิศนะทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศเหนือทิศใต้อยู่นะคะ
ค่ะ
พุทธองค์ทรงเห็นอุปนิสัยของการบรรลุธรรมของสิงคาลกะนะคะก็ได้บอกว่าการบูชาทิศทั้ง6ตามที่พ่อแม่เธอสั่งสอนมานั้นเนี่ยไม่ถูกในพุทธศาสนานี้มีการไหว้ทิศอย่างนี้ก็คือมีทิศเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องซ้ายเบื้องขวาเบื้องบนและเบื้องล่าง มีทิศทั้ง6นะคะเบื้องหน้าก็ได้แก่พ่อแม่นะคะทิศด้านขวาครูบาอาจารย์เบื้องซ้ายมิตรสหายเบื้องหลังบุตรภรรยาและเบื้องบนก็คือสมณชีพราหมณ์แล้วก็เบื้องล่างนี่ก็หมายถึงบริวารทั้งหลายหรือผู้ใต้บังคับบัญชา พุทธองค์ทรงแสดงถึงว่าวิธีการปฏิบัตินะคะกับบิดามารดาอย่างไรหน้าที่บิดามารดาพึงปฏิบัติต่อบุตรอย่างไรแล้วก็ไปถึงครูบาอาจารย์นะกับศิษย์
ค่ะ
แล้วก็ไปถึงเบื้องซ้ายกับมิตรสหายนะคะเบื้องหลังบุตรภรรยา
ค่ะ
แล้วก็เบื้องบนการปฏิบัติตัวกับสมณชีพราหมณ์ตลอดจนถึงการปฏิบัติตนกับเหล่าบริวาร
ค่ะ
การตรัสสอนสิงคาลกะนี้เรียกว่าสิงคาลกะสูตร
อืมค่ะทีนี้ในสมัยโบราณนะคะการสร้างบ้านสร้างเมืองจะมีกำแพงล้อมรอบนะคะในแต่ละกำแพงเนี่ยก็จะมีประตูนะคะทีนี้ประตูในแต่ละทิศเนี่ยก็จะมีทั้งทิศที่เป็นมงคลแล้วก็ทิศที่เป็นอัปมงคลน่ะค่ะอย่างนี้มันเกี่ยวข้องกับทิศหรือว่าความสะดวกคะอาจารย์
ค่ะ คืออันนี้เราต้องแยกแยะเป็นหลายประการเหมือนกันนะคะคืออันแรกนี่หลักการสร้างบ้านเมือง นะคะด้านบ้านการหลักการสร้างบ้านเมืองในสมัยโบราณเท่าที่ศึกษาไม่ว่าจะเป็นในภูมิภาคแถบนี้นะคะทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จีนอินเดียนะคะแล้วก็มาถึงกินมาถึงประเทศไทยนะคะจะสร้างเมืองในแนวเหนือใต้นะคะแล้ว
ค่ะ
ก็มีบ้างเหมือนกันตะวันตกตะวันออกในภายหลังนะคะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแนวเหนือใต้แล้วก็กำหนดประตูทิศทางเข้าของประตูเมืองแล้วก็ทางออกของผู้ตายคือศพเป็นทิศฝังศพนะคะ
ค่ะ
มีบ้างบางเมืองที่กำหนดตะวันตกตะวันออกให้ตะวันออกเป็นประตูเมืองด้านตะวันตกนั้นเป็นที่ฝังนะคือออกไปแล้วคนตายก็จะเป็นออกทางประตูนั้น
ค่ะ
นะคะหรือว่าเหนือใต้ผู้ตายก็จะออกไปทางด้านทิศเหนือ
ค่ะ
บ้างนะคะอันนี้แล้วแต่กำหนดนะคะ ดังนั้นเขาก็บอกว่าทางประตูเมืองเนี่ยคือทิศมงคลนะแล้วก็ทางออกนะสมมติว่าพอตายไปแล้วสู่สวรรค์ถ้าสมมติว่าเป็นประตูตะวันตกเนี่ยคือสวรรค์อยู่ด้านตะวันตก
ค่ะ
นะคะทางจีนเขาถืออย่างนั้นนะสวรรค์ก็ออกนั้นประตูแต่คนไทยบอกประตูตะวันตกเป็นอัปมงคลว่าเป็นป่าช้า
ค่ะ
มันแล้วแต่ท้องถิ่นนะคะ
อืม
ว่ามงคลกับอัปมงคลเนี่ยอัปมงคลเนี่ยถือว่าทิศคนตาย
ค่ะ
ในอีกศาสตร์หนึ่งคือหลักของทักษะทิศกาลกินีคือทิศอัปมงคลนะทิศสีเป็นทิศมงคลอันนี้จะไม่เกี่ยวพันกับประตูเมืองเข้าหรือออกแต่หมายถึงว่าเอากาลกินีเป็นประตูออกก็แล้วกันนะคะเป็นทิศที่จะเป็นทิศป่าช้า
ค่ะ ค่ะ
ส่วนทิศสีก็เป็นทิศที่มีความสำคัญสร้างความเจริญให้กับบ้านเมือง
อืมค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะคือจะมีความแล้วแต่มันแล้วแต่แขนงไหนว่าใครจะใช้ศาสตร์อะไรในการสร้างเมือง